ดีอะจ่าย เทตรงบุ้มบุ้มแหละหนู เทตรงบุ้มบุ้มนั่นแหละ
เขาเรียกว่าสไตล์ใครสไตล์ใครสไตล์มัน
ไม่ได้ออกไม่ได้ออก
เนียนอ่ะบอกว่าเนียนอ่ะ เขาเรียกว่าต้องเนียนทุกรูปลักษณ์ เฮ้ยทำไมกระบะมี รูด้วยอ่ะ อ้าวมันมีรูมางี้ไง
ลงไปน้ำลงไป จอดกันตี
กันเข้ากันน้ำออกเอ้ย มีรูด้วยกระบะรีโว เอาไว้สำหรับให้น้ำเข้าแล้วออกได้
วิ่งของใส่น้ำเนี่ย ไม่ได้วิ่ง เมืองเทพนะเนี่ย เอาวิ่งเมืองเทพ
นี่ดามแล้วก็ใส่แม็กไลเนอร์ได้ ช่างย้อยไม่มีชื่ออูอ่ะใช้ชื่ออูอะไรอ่ะ ช่างย้อยเซอร์วิสไม่ได้อีก มันต้องมีชื่อ
ชื่อยังไม่ได้ตั้ง
ชื่อไม่ได้ตั้งช่างย้อยลืมตั้งชื่อ อู่ช่างย้อยลืมตั้งชื่อนะฮะ ดูสไตล์การดามกระบะของช่างย้อยดู ทุกรายละเอียดเนียนอ่ะ เก็บทุกรายละเอียดอ่ะ หัวน็อตก็เจาะรูฝังด้วย ให้ดู ดามแบบนี้ใส่แม็กไลเนอร์ได้นะฮะ
แล้วใครมาขายของให้อ่ะพี่
บอลมาถ่ายของให้
เปิดดูไม่ดีแล้ว ทำไมเขาเป็นอะไรวะ
นี่เป็นรีโว นี่สไตล์ดามสไตล์รีโวใหม่ป้ายแดง ออกมาปุ๊บก็ดามกระบะกันเลยทำไมดามนี่เดี๋ยวกระบะแตก ให้ดูออกมาจาก อ้าวอ๋อนี่ไงใหม่ป้ายแดงเว้ยเฮ้ย0755เอาละวะ55เว้ย นี่ดูแล้วกันนะฮะ ใหม่ป้ายแดง
มันออกมา ตั้งนานแล้ว
ใหม่ป้ายแดงก็ต้องออกมาปุ๊บดามกระบะทันที เพื่อป้องกันกระบะแตก
เจอไว้อาทิตย์หนึ่งอ่ะ แต่ก็ใส่แต่ก็เอา0643มาคงจะโดนด่า
755นี่ดูหน้าเจ้าของ เมื่อก่อนอยู่ค่ายอีซูซูนะตอนนี้เขาย้ายค่ายแล้วมาอยู่โตต้าแล้ว
บ้าหมอเขาจะเอาแบบเนี้ย
ฮ่านั่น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 ของดีของดี
โดนสั่ง
เนียนเนียนเนียน
โดนสั่ง
เนียนเนียนเห็นไหมฮะ ดามแล้วก็ใส่แม็กไลเนอร์ได้นะฮะทุกรายละเอียดช่างหยอยจัดให้เนียนนี่กลึบเข้าไป เดี๋ยวก็เชื่อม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  เห็นไหมฮะทุกรายละเอียดต้องเนียนนะฮะนี่อูช่างหยอยลืมตั้งชื่อนะฮะนี่ ใครที่ว่าอยากจะดามกระบะแข็งแข็ง กระบะที่บอกว่าใส่4-5 ตันน่ะ อยากจะดามกระบะมานี่เลยอู่ช่างหยอย แต่ต้องโทรมาสอบถามคิวก่อนนะฮะเพราะว่าคิวในแต่ละวัน1 ปีนี่ไม่มีว่างเลย ยกเว้นวันหวยออกเท่านั้นที่จะหยุดนะฮะ เขาจะหยุดทุกวันหวยออกนะครับ เพราะว่าเขาเก๊ก หยุดเก๊กหวย
บ้า พอถูกพออะไรนะ พอถูกหวยปุ๊บเลิกเกลียดทำแล้วนะ
ถ้าถูกหวยก็ไปเที่ยวต่อนะครับไม่ใช่ว่าหยุดเฉพาะวันที่หวยออกนะครับถ้าถูกหวยก็ไปเที่ยวต่อถ้าไม่ถูกหวยก็กลับมาทำงานใหม่เหมือนเดิม <laughs> นี่แหละครับอูช่างหยอยลืมตั้งชื่อดูทุกรายละเอียดดูเห็นไหมฮะเราจะต้องเนียนครับดามกระบะจะต้องเนียน ที่ใส่ตัวยู4ตัวถ้าเป็นรถผลไม้นี่มันมีเพิ่มเติมมากกว่านี้ไหม รถผลไม้อะใส่เพิ่มเติมมากกว่านี้ป่ะ
มีมันมี
อันนี้คือรถวิ่งอาหารทะเลนะครับ
มีใส่
มันมีค่าดี
ถ้าผลไม้ก็ต้อง
ดามมากกว่านี้อีก
9,500 อันนี้ 8,500
8,500 กับ 9,500
ถ้าผลไม้ 9,500 ดำ
เอาแล้วไอ้ที่ดามมีเป็นหมื่นกว่าก็มีดามล่างด้วยใช่ป่ะ
12,000
12,000ก็มี
ตั้งขาเพิ่มอีก2ขา
ตั้งขาที่คัสซีเพิ่มโอเคนี่ ใครที่อยากจะจัดดามกระบะหล่อๆดามกระบะแบบแข็งแรงแข็งแรงที่นี่เลย
ไม่ต้องดามครับ ไม่ดามครับช่วงนี้ดามด้วยให้แม่งหลุดไปเลย
นี่
ใส่ไปแล้ว225
ถ้าดามคนขับด้วยอ่ะหมดประมาณ 20,000 อ่ะ
ผลไม้ใส่สูงสุด225ปลาใส่2ปลาใส่115
คันไหนคันเนี้ย
เนี่ย
ดำเปล่า
ไม่ดัง
แล้วมันแล้ว
รอหลุดอย่างเดียวรอหลุด
ไม่ใช่แล้วแตกหรือเปล่าอ่ะ
ไม่รู้ไม่แตกแต่ไม่ดัง
ไม่ได้เปิดดู
ไม่เปิดดูอ่ะแต่ไม่มีดังอ่ะแอดแอดอึดอัดไม่มี
ของพี่อะเลี้ยวดังก๊อดแก๊ดก๊อดแก๊ด
ไม่มี
มันไม่รู้มันดังตรงไหนอ่ะพี่ว่ามันจะแตกมันก็แตกตรงขอบอ่ะมันน่าจะแตกตรงขอบก็ของเก่งอ่ะวันนั้นเคยเปิดมาแล้วมันแตกตรงขอบตรงเนี้ยตรงสันมันอ่ะ นี่
ได้หมดอ่ะอยู่เป็นแต่กระเทปครับ
ไปให้ ดูตัวหน่อยดูตัว ดูตัวดูตัว เดี๋ยวผมจะให้ดูตัว เมื่อกี้ให้ดูกระบะแล้วนะฮะ ให้ดูตัวนี่ตัวอยู่นี่ ตัวอยู่นี่ ตัวอยู่นี่ โอ้โห รีโวหล่อๆ กับเพลาลอยนะฮะเพลาลอยเบรกเดิม นี่ไม่ธรรมดา รถบรรทุกคันหนึ่งนี่จะต้องจัดกันให้แบบเต็มสูบกันไปเลย ใส่เพลาลอยมาเรียบร้อยแล้วครับ เป็นเพลาลอยเบรกเดิมนะฮะ นี่ให้ดู ตัวนี้เป็นเบรกเดิมนะครับ เพลาลอยที่ดัดแปลงใส่เบรกเดิมมาแล้ว ก็ไม่ต้องแปลงอะไรกันมากมายนะฮะเขาก็จะมีชุดแปลงของเขาครับ เพลาลอยตัวนี้น่าจะเป็นเพลาลอยของช่างบอนะฮะ เดี๋ยวเราสอบถามเจ้าของเขานิดนึง ที่ของใหญ่นี่นะฮะก็จะมีเพลาลอยของช่างนบช่างบอนะ แล้วก็ช่างอะไรเอ่ยหมูบินใช่ไหมแล้วก็มีอู่ช่างเทพหรืออะไรเนี่ยนะลูกเทพหรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับนะฮะก็จะมีอยู่ 3-4 ล้าน เท่าที่จำได้นะฮะ เนียนครับ งานสวยเนียนมาก นะฮะ ตัวนี้ก็เอาไว้สำหรับย่อรับนะฮะแน่แจ๋ว ดูความเนียนแล้วก่อน รถใหม่อะไรก็สวยไปหมดเลย นี่เนียน เนียนไหม แหนบกี่ตัวไปเนี่ย2 4 6 8 8 ตัว 9 ตัวทั้งตัวล่าง ใส่โชคแล้วก็ใส่โชคไฟเข้าไปสุดๆรอครับ แค่นี้ก็หาเงิน ได้แล้ว เดี๋ยวใส่กระบะก็ ดามช่างหยอยดามกระบะเสร็จก็ หาเงินได้แล้ว เพลาลอยกระทะ8 นิ้วแน่นอน เป็นเพลาลอยน็อตใหญ่นะฮะ
3 เดือนเนี่ยทวงไม่เคยให้
สวยงามครับ กระทะนี่น่าจะ8 นิ้วนะผมว่านะ ขอบ14
ติดแค่3 เดือนนั่นเองทวงทุกวันแต่ทวงก็ไม่เคยได้อยากจะทวง
นี่ ขอบ 14 เดี๋ยวเราสอบถามเจ้าของหน่อยว่าราคาสักประมาณเท่าไหร่กี่บาท เจ้าของรถอ่ะมานี่หน่อยเด้เจ้าของรถอ่ะมานี่แป๊บนึง รีวิวหน่อย จะถามเจ้าของเขาหน่อยว่าเขาออกรถมาคันหนึ่งเนี่ย แล้วก็ จะเอามาวิ่งหาเงินเนี่ยเขาต้องใช้เงินสักเท่าไหร่ เดี๋ยวผมขอสอบถามนิดนึงนะ รถคันหนึ่งนะฮะรถคันหนึ่งที่ออกมาแล้วก็เอามาวิ่งใช้งานนะฮะรถคันหนึ่งเนี่ยฮะบางคนออกมาดาวไม่เท่ากัน หรือว่าซื้อเงินสดก็แล้วแต่ไม่เท่ากันอันนี้เราไม่ว่ากันนะฮะเราจะไม่ถามเราจะถามแค่เฉพาะว่า อยากรู้ว่าบางคนเนี่ยนะครับเขาอยากมีอาชีพเกี่ยวกับเรื่องรถที่ใช้เพลาลอยนะฮะรถที่ใช้การบรรทุกเขาอยากรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะไปทำเพลาลอยที่ไหน ราคาเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะฮะอันนี้ชุดเพลาลอยชุดนี้ทำมาจากอู่ไหน
ช่างบอ
ช่างบอใช่ไหมที่อำเภอคลองใหญ่ ราคาประมาณ
ไอ้
เฉพาะเพลาลอยอย่างเดียวเฉพาะเพลาลอย
33,000
33,000นะฮะ
เอ้ย 38,000
38,000 38,000นี่คือกระทะ
ทั้งหมดเลยเนี่ย
สามใบ แหนบด้วยเหรอ
ไม่ฮะ
แหนบต่างหาก
แหนบยังไม่จ่ายแหนบต่างหาก
รู้แล้วแล้วเท่าไหร่อะแหนบตัวเท่าไหร่เขาคิดเงินมายัง
ยังไม่จ่าย
อ๋อแหนบก็ตัวประมาณ500 600ตัวละนะผมว่านะตัวก็ประมาณ500-600สองข้างนี่ก็2 4 6 8 7 7ตัวอ่ะ7ตัวตีไป7ตัว7 2 14ตัวละประมาณ600เลยดีกว่า6 7 6เท่าไหร่วะ14ตัวก็6,000กว่า7,000 8,000เฉพาะแหนบอย่างเดียวก็ประมาณ8,000เพลาลอยโชกอ่ะโชกกุ้งละ
ไม่แน่ใจ
อัมอะไรวะ
ยังไม่ได้คิดเงิน
ยี่ห้ออะไรน่ะ
ธรรมดา
อมดะนะฮะแล้วก็เอาโชคไฟตัวนี้เป็นโชคธรรมดาของติดรถมานะครับเอามาไฟได้ ชุดนี้ก็หมดประมาณ เหยียบ50,000 50,000ฝ่าดิพอยางไอ้คุ้ง7,000กว่า
ยาง
38,000แหนบก็ประมาณหมื่นเอ้ย7-8,000อ่ะตีไปเลย40,000 45,000 46,000ยาง7,000 50,000 53,000โอ้ไม่เจ้าชุดนี้ก็ประมาณ50,000กว่าบาทนะฮะตีไปเลยครับ หยวนหยวนก็ประมาณเกือบ60,000นะฮะ เนี่ยพอเราออกรถมาใหม่ๆแล้วเราก็ต้องทำเพลาลอยกันนิดนึง สวยงามครับ ใส่โช้คใหม่เข้าไป ใส่เพลาลอยเข้าไป มีเอาไว้สำหรับวิ่งอาหารทะเล นี่เฉพาะแค่ชุดล่างนะครับส่วนกระบะนั้นเมื่อกี้ช่างหยอยบอกว่าประมาณ 8,500 กระดามกระบะอีก 8,500 70,000 80,000 เดี๋ยวยังจะต้องใส่คอกอีกครับ 90,000 100,000อ่ะตีไปเลยเกือบ100,000โอ้โหรถคันหนึ่งนี่ ซื้อมาเป็นแสนไม่ว่าแถมยังต้องแต่งเป็นแสน
ใช่
อือฮึ
ครั้งที่แล้ว เยอะเลย
เนี่ยชอบแบบนี้ชอบแบบเนี้ย ผมก็อยากมีเหมือนกัน รถใหม่ๆป้ายแดงนะฮะออกมาก็ยังต้องแต่งประมาณเกือบ100,000ฝ่าจะวิ่งได้นะครับเขาก็เป็นรถที่เอามาไว้รับจ้างบรรทุกเช่นเดียวกันกับผมเลยนะครับรถผมก็แบบนู้นให้ดูเขาจะต้องแต่งสไตล์คล้ายๆผมใส่คอกเตี้ยคล้ายๆกันแบบนั้นนะฮะฝ่าจะแต่งสำเร็จได้นะครับราคาบอกได้เลยว่าเหยียบแสนครับ แต่ก็หาเงินได้ไม่น้อยครับนะฮะถ้าเรามีงานวิ่ง เราหาเงินได้เยอะมากโอเคใครที่ชอบเพลาลอยนะฮะ ใครที่ชอบรถบรรทุก ชอบก็ฝากแชร์ไปครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นกันครับ เพลาลอยเบรกเดิมของอู่ช่างบออันนี้ครับ แจ๋วมาก เดี๋ยวอีกวันสองวันก็สามารถหาเงินได้แล้วครับ สวยไหม นี่เพลาลอยนี่แข็งแกร่งแข็งแรงนะฮะ รับได้เลย 4-5 ตันนี่สบายๆ วิ่งแล้วก็มั่นใจเป็นเพลาลอยเฟืองเดิมนะครับ ใช้หัวกะโหลกตัวเดิมเฟืองเดิม โอเค อันนี้ก็คือใช้คอกเตี้ยนะฮะ ส่วนคันนู้นคอกสูง โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ